สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาว YouTube และท่านผู้ที่ติดตาม Mayu เจ็ดเก้าเก้า ทำนายทายทักนะคะ คราวนี้ก็เป็นการทำนายดวงชะตาเกี่ยวกับความรักของ สิบสอง นักษัตรนะคะ เราจะมาดูซิว่าดวงความรักของนักษัตรปีชวดหรือปีหนูเนี่ยนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ไปจนถึงประมาณเดือนเมษายนนะคะ ใครดูช่วงไหนก็เปิดดูได้เลยนะคะ เราจะมาทำนายเกี่ยวกับความรักโดยตรงเลยนะคะสำหรับปีชวดหรือปีหนูเนี่ยจะเป็นเทวดาผู้ชายนะคะ จะเป็นธาตุน้ำนะคะ ชาวปีชวด นะ เรามาดูซิความรักเป็นอย่างไรนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวมๆนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าซีเรียสกับการดูนะ ดูเป็นแนวไป นะคะ สำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้ว แล้วก็ท่านสมาชิกใหม่นะคะ ก็ อย่าเคร่งเครียดนะ ถ้าเกิดเจอเรื่องราวดีๆ แล้วก็แฮปปี้ เจอเรื่องราวที่ไม่ดีอย่างน้อยก็เป็นแนวให้เราคิดได้นะคะ นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสำหรับชาวนักษัตรปี ชวดหรือปีหนูนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไปจนถึงประมาณเมษา เมษาจะมีการทำนายกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนการทำนายดวงคาดการณ์ปีของปีชวดก็มีอยู่ในลิงก์ข้างล่างนี้นะคะ นะคะ ก็เข้าไปดูได้นะคะ นะคะ เอามาดูซิเป็นอย่างไร ช่วงนี้ชาวชวดนะ ในเรื่องของความรักนี่ก็ต้องแบบ มีทิฐิสูงหน่อยนะคะ ในเรื่องของความรักตอนนี้นะ อืม นะ ระมัดระวังมากเลยกับการที่จะ เอ่อ จะใช้ชีวิตในเรื่องของความรักเนี่ย ตอนนี้นะ เพราะคนรักรู้สึกว่า อารมณ์เขาเนี่ยช่วงนี้ใจร้อนมากเลย ทำอะไรไม่ได้ดังใจก็พานจะมีเรื่องที่จะต้อง มีปัญหากันจุกจิก เหมือนกับรายวันก็ว่าได้ ไอ้ความมีเสน่ห์ของทั้งคู่เลยนะคะ ช่วงนี้นะ บอกได้เลย ความมีเสน่ห์ทั้งคนรักแล้วก็ตัวของชาวชวดเองในช่วงนี้นะ นะคะ มันเหมือนกับมีสิ่งใหม่ๆ เข้ามาทำให้จิตใจวอกแวกอยู่ มีเรื่องวุ่นวายใจในเรื่องของความรัก นะคะ มันก็เลยเป็นในลักษณะของต้องระมัดระวังในการกระทำของแต่ละฝ่าย นะคะ มันเลยเหมือนกับทำให้ระแวงซึ่งกันและกัน ทั้งๆที่ยังมี อะไรที่ดีๆต่อกันอยู่นะคะ คนรักจริงๆเขาก็นะ มีความมั่นคงกับตัวคุณอยู่นะคะ เป็นคู่รักที่ดีต่อกันอยู่ แต่ว่ายังเป็นช่วง แต่ว่ามันเป็นช่วงที่อารมณ์ค่อนข้างจะ หงุดหงิดหน่อยนะกับการที่จะ อ่า เขาเรียกว่าต้องเอาความมั่นคงทางด้านครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกให้อีกทีนะคะ ในเรื่องของความรัก นะคะ ส่วน ส่วนตัวชาวชวดเองเนี่ย บาง บางอย่างนะ ก็ไม่อยากจะพูดนะ บางอย่างก็มีเรื่องที่จะต้องปิดบังคนรักอยู่ นะ อืม ในบางท่านนะ ชาวชวดเนี่ยนะ อาจจะเป็นในลักษณะของอยากจะ ปลีกวิเวกอะ อยากจะ ออกไปปฏิบัติธรรมหรือออกจากอยากจะไปทำให้จิตใจสงบนะคะความสุขทางด้านธรรม นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้มัน นะมันค่อนข้างจะ มีเรื่องราวที่ทำให้คุณต้อง ไม่สบายใจในเรื่องของความรักก็คือทิฐิก็สูงนะชาวชวด นะคะ นะมันยังมีอะไรที่ยังผูกพันกันอยู่นะคะในบางท่านเนี่ยผูกมัดกันอยู่มีอะไรต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ นะคะ นะ <coughs> เรามาดูคนที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วนะคะสำหรับชาวนักษัตรปีปีชวดเนี่ย หรือปีหนูเนี่ย จริงๆแล้วนะบางบางท่านนะยังมีอะไรที่ยังทำร่วมกันอยู่แต่บางท่านก็ยังมีความรู้สึกมันไม่แน่นอนกับคู่รัก มันทำให้มีความรู้สึกเหงาบางทีก็เศร้าๆอยู่นะคนที่มีครอบครัวเนี่ยแต่ว่ายังไงมันก็ยัง เป็นยังไม่ตัดกันไม่ขาดบางท่านอาจจะมีการ ก็คือ ต่างคนต่างอยู่ นะ นะพูดกันเนี่ยมันก็ยังร้อนๆอยู่นะคะช่วงนี้ อยู่อยู่ด้วยกันก็เหมือนไม่อยู่นะคะชาวชวดช่วงนี้ นะคะในบางคู่ก็ยังไม่มีอะไรที่ต้องชัดเจนมันเป็นเรื่องที่ เหมือนเหมือนกับว่ายังเป็นปัญหารายวันที่ต้องแก้ไขในเรื่องของความรัก นะเพราะนั้นต้องลดทิฐิลงนะชาวชวดนะก็พยายามที่จะทำจิตใจให้สงบแล้วก็ไม่อยากจะคิดอะไรมาก พูดง่ายๆก็คือมันทำใจได้ระดับหนึ่งแล้ว นะคะ จึงใช้ชีวิตแบบ ทำตัวเองให้มีความสุขมากที่สุดนะเป็นอย่างนั้น นะคะชาวชวดคนรักก็ก็ นะ ใช้สถานการณ์ที่แบบ พยายามที่จะข่มใจเหมือนกันกับอารมณ์ร้อนบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องอะ มาพูดคุยกันก็ทำให้เกิดปัญหาเกิดขึ้น นะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะชาวชวดที่มีครอบครัวหรือแต่งงานแล้วเนี่ย ยังมีเรื่องราวยังมีเรื่องที่จะต้องผูกพันกันอยู่ในเรื่องของสายใยอยู่นะในเรื่องของเอ่อ มรดกด้วยส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องของหลักทรัพย์ในเรื่องของทรัพย์สินนะถึงแม้ว่าต่างคนต่างอยู่ก็ตาม นะยังมีข้อตกลงกันอยู่ บางท่านยังยังไม่ไปไหนจากกันนะคะยังมีเรื่องที่จะต้อง ผูกพันกันอยู่หรือบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับ ออยู่ในระหว่างในเรื่องของเอกสารหรือปัญหาการ ก็เรียกว่าความผิดความถูกนะนะยังยังต้องอยู่ในระหว่างการ พิจารณาในเรื่องของใบหยงใบหย่าก็ได้นะในบางบางท่านนะแต่ว่าก็พยายามที่จะ ทำจิตใจให้เข้มแข็ง ทำจิตใจที่จะต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคไปให้ได้นะคะชาวชวดในช่วงนี้นะ มันเป็นช่วงระยะนี้นะคะ นะเพราะว่ายังไงมันก็ยังไม่ไม่ไปจากกันนะคะคนชวดที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วเนี่ยเพราะนั้นนะหมั่นสวดมนต์ภาวนาอย่างที่ว่านั่นนะทานศีลภาวนาขอให้มีสติมากขึ้นช่วงนี้ชาวชวดก็มีสติมากขึ้นนะ ก็พยายามที่จะ เอ่อ ใช้ เหตุผลมากกว่าอารมณ์อยู่นะคะชาวชวดเนี่ยนิ่งบางทีก็เก็บไว้ก่อน นับหนึ่งให้ถึงสิบเพราะว่าต่างคนมันก็อย่างที่บอกอะ ต่างคนก็ต่างมีเรื่องราวที่จะ มีอะไรเริ่มต้นในสำหรับตัวเองในเรื่องของความรักบางทีก็ต้องไปพบปะผู้คนมากหน้าหรือว่าเจอคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะคะ มันก็เลยเป็นเรื่องปัญหาจุกจิกวุ่นวายใจตลอดต้องมาพูดคุยให้เข้าใจตลอด นะคะ แต่ว่าก็ยัง ยังไม่ไปไหนนะคะในบางคู่อะนะต้องพยายามนะคะข่มใจช่วงนี้คนรักก็เลยเป็น ยังใจร้อนอยู่นะชาวสิงห์เอ้ยชาวชวดก็เลยต้องพยายามที่จะ อดทนแล้วก็ แก้ไขปัญหาด้วยสติปัญญานะคะ ด้วยความอดทนเข้มแข็ง นะคะแล้วปัญหามันจะผ่านพ้นไปนะคะเพราะยังเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่นะในบางคู่นะ นะบางคู่ก็คืออาจจะจบ หรือว่าต่างคนต่างอยู่แต่ก็ยังมีข้อผูกพันกันอยู่ยังไม่จบสิ้นเสียทีเดียวนะคะ นะ มีความมีเสน่ห์ทั้งคู่ตอนนี้นะมันมันมันเกิดขึ้นทั้งคู่เลยในอนาคตเนี่ย นะคะ มันเลยทำให้เกิดปัญหาจุกจิก นะ วุ่นวายใจ นะ แต่ก็ยังเป็นในลักษณะที่มาพูดคุยกันเข้าใจกันได้ดีอยู่นะคะ บางท่านอาจจะใช้วิธีการนิ่งนะคนรักถึงจะใจร้อนวู่วามเนี่ยนะ ก็เขาจะใช้วิธีการนิ่งหรือไม่ตอบโต้นะคะด้วยความเฉลียวฉลาดด้วยความแบบอดทนเพราะเขายังมีความรักให้กับชาวชวดอยู่นะคะในบางคู่ต้องอดทนสูง ภาระผูกพันกันก็ยังมีอยู่ นะคะ มันเป็นแค่ระยะนี้นะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ มันมีสติมากขึ้นทานศีลภาวนานะคะ ทำแล้วตัวเองสบายใจก็ทำนะคะแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลไป ให้กับเจ้ากรรมนายเวรไปแผ่เมตตาให้กับตัวเองด้วยนะคะจะได้มีความสุขนะ พูดยาวหน่อยนะคะสำหรับคนที่มีครอบครอบครัวเนี่ยนะเพราะว่ามันมีเรื่องราวมันเข้ามานะก็เลยต้องพูดนะ การทำนายไพ่สิบสองนักษัตรเราจะใช้พรหมญาณนะคะในการทำนาย ใช้ไพ่พรหมญาณนะคะ มันก็เลยมีเรื่องราวที่ต้อง พูดเยอะหน่อย นะทีนี้เรามาดูคนที่ คบกันหรือเป็นแฟนกันแน่นอน เป้าหมายคุณจะต้องสำเร็จคุณจะต้อง เอ่อกับคนคนนี้เนี่ยคู่รักกันเนี่ยเป็นคบกันเนี่ยนะเป็นแฟนกันเนี่ย นะ วางแผนชีวิตวางแผนอนาคตร่วมกันเนี่ยนะ นะ มีความมั่นคงต่อกันอยู่แต่ว่าช่วงนี้ยังมีปัญหาจุกจิกรำคาญใจอะว่างั้นเถอะ ต้องมาคอยแก้ไขปัญหาในลักษณะที่เจรจาหรือพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันน่ะ บางท่านอยู่ไกลกัน นะคะมันอาจจะเกิดปัญหาไม่เข้าใจกัน นะคะบางท่านชาวชวดเองก็ไม่อยากจะ ให้เรื่องราวมันวุ่นวาย บางบางสิ่งบางอย่างก็ปิดบังคนรักไว้เพื่อจะรักษาสถานภาพไม่อยากให้มันวุ่นวายอ่ะ คนรักช่วงนี้ก็ยิ่งใจร้อนอยู่แต่ว่าเขาต้องการมีความมั่นคง มีชีวิตมีอนาคตวางแผนชีวิตที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน นะคะ ชาวชวดในคนที่คบกันเนี่ยนะ แล้วก็เป็นคู่ที่ดีต่อกันนะคะบางท่านอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะอยู่ไกลกันเนี่ยนะ หรือเป็นอยู่ข้ามเขตข้ามแดนนี่ก็ได้ นะมันก็เลยเป็นเรื่องราวที่ต้องระมัดระวังหรือระแวงกันน่ะเพราะว่า มันมีเสน่ห์ทั้งคู่ที่จะเข้ามาน่ะ มีคนเข้ามาพูดมาคุยมาเริ่มคุยกันหรือว่า ทักทายอ่ะนะมันก็เลยทำให้เกิดการระหองระแหงเข้าใจผิดเพราะนั้นนะ ก็พูดคุยกันนะคะยังรักกันอยู่นะคะบางอย่างที่มันไม่ไม่ชัดเจนนะคะก็ ใจดีอารมณ์ดีก็คุยกันนะคะเพราะว่ามีวางแผนที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน มีการวางแผนที่จะ มีอนาคตร่วมกันแต่ปัญหาจุกจิกช่วงนี้มันเข้ามานะคะ คนรักก็ยิ่งใจร้อนใจร้อนแต่เขาสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้ นะคะด้วยความฉลาดของเขาก็คือเขายังรักคุณอยู่ไง ก็เลยต้องข่มใจไว้นิ่งไปเสียตำนิตำลึงทองว่างั้นเถอะความมั่นคงกับคุณเขาก็ยังมีความมั่นคงทางด้านที่จะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันก็ยังมีอยู่ นะถึงแม้ว่าชีวิตช่วงนี้อาจจะมีปัญหารุ่มๆดอนๆเข้ามาอยู่บ้าง นะคะแต่ว่าต่อไปก็จะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาวันนั้นปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็มีโอกาสก็ทำบุญทานศีลภาวนาอย่างที่บอกกันนะคะ นะคะขอให้มีสติมากขึ้นซึ่งช่วงนี้นะชาวชวดก็ต้องใช้สติอย่างมากๆเลยเข้มแข็งอดทนฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ นะคะไม่ย่อท้อนะชาวชวดเนี่ย นะคะ พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาเสมอ นะคะแต่ก็ต้องลดทิฐิลงบ้าง นะคะบางทีศักดิ์ศรีของชาวชวดนี่ก็ไม่ ไม่ยอมเหมือนกันนะแต่ว่าเพื่อคนรักเนี่ยเขาก็ทำสามารถที่จะลดทิฐิลงได้ นะคะเพื่อจะให้สถานการณ์มันดีเพื่อเพื่อที่จะปรับความเข้าใจกันนะคะ ยังมีเป้าหมายร่วมกันยังมีเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า อยากจะวางแผนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอยู่ ก็อยากให้มันชัดเจนมากขึ้นน่ะปัญหามันอยู่ที่ว่า ต้องการที่จะให้ชัดเจนมากขึ้นต้องการที่จะเปิดตัวให้มันมากกว่านี้นะคะบางสิ่งบางอย่างก็อยู่กันแบบ ปิดบังอยู่นะคะชาวชวดในบางท่านนะคะ นะเพราะว่ายังมีเรื่องผูกพันกันอยู่นะคะโดยเฉพาะคนที่ อยู่ไกลกันเนี่ยหรือว่า มีเรื่องผูกพันกันอยู่เนี่ยมีเรื่องราวที่จะต้อง นะคะ ปรับความเข้าใจกันนะคะสิ่งเล็กๆน้อยๆก็มองข้ามไปนะคะ อย่าไปใส่ใจชีวิตความรักเราจะได้มีความสุขก็ยังเป็นคู่ครองที่ดีต่อกันอยู่เพราะมันได้ไพ่ของ พระราม กับนางสีดาอยู่นะคะนะคะก็ถือว่านะ มันอาจจะระหองระแหงกันบ้างช่วงนี้แต่ก็จะผ่านพ้นไปนะคะ ทีนี้เรามาดูสถานการณ์ของคนโสดของชาวชวด ชาวชาวโสดนะ ชวดที่เป็นโสดไม่ว่าจะโสดอยู่ในสถานะใดก็ตามนะโสดไม่โสดมีเรือพ่วงโสดซิงซิงโสดยังไม่มีใครเลยเนี่ย หรือบางท่านอาจจะเลิกจากคนรักมาใหม่ๆยังโหยหายังคิดถึงยังรอคอย นะยัง อยากจะกลับไปคืนดีกับคนรักอยู่ นะคะ แต่ช่วงนี้ยังยังไม่ไม่ ยังไม่ค่อยอยากจะเปิดใจยอมรับใครนะคะชาวโสดเพราะยังคิดถึงคนรักเก่าอยู่ นะคนที่เข้ามานี่เขามีความมั่นคงทางด้าน ความเป็นอยู่มากๆแต่ว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่ใจร้อนนะคะ นะก็ยังไม่ได้มีอะไรที่จะ เขาเรียกว่ายังไม่มีอะไรที่จะต้องตัดสินใจคบกันน่ะ ยังยังคุยคุยกันอยู่นะคะยังไม่ได้ปักใจว่างั้นเถอะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างมีคนเข้ามาคุยเยอะไม่น้อยเลย นะคะ มีคนเข้ามาคุยเยอะไม่น้อยเลยนะชาวสิงห์ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวคนที่เข้ามาคุยกับคุณเนี่ย นะคะ ยังไม่เปิดใจ บางทีเขาก็เฉยๆอยู่นะ ไอ้ความมีทิฐิของชาวสิงห์หรือว่าความ เขาเรียกว่าความหยิ่งใน ความหยิ่งในตัวเองนะนะคะ ก็ยังมีอยู่นะ นะ กับการที่ยัง คิดถึงคนรักอยู่คนรักเก่าที่เลิกกันไปนะนะยังโหยหาอยู่แต่ว่าช่วงนี้มันผ่อนคลายลงเพราะว่า คุณอยากจะลองเปิดใจคุยกับใครแต่ว่าในใจลึกๆก็ยังคิดถึงคนเก่าอยู่ว่างั้นเถอะคนที่เข้ามาก็ยังไม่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 ไปถึงไหนนะคะ ยังไม่ได้ยังไม่ยัง ยังไม่ได้ตัดสินใจที่จะคบกันนะ นะคะต่อไปในอนาคตก็คอยติดตามในคลิปถัดไปนะคะอาจจะมีการพัฒนาเพราะว่าความมีเสน่ห์ของทั้งคู่เนี่ยมันยึกยึกยักยักกันอยู่นะคะคนโสดนะนะยึกยึกกันยักยักกันอยู่ยังไม่เปิดเผยยังไม่ชัดเจนว่างั้นเถอะ นะคอยติดตาม นะคะจะมีเรื่องราวดีๆในการพัฒนาต่อไปใครอยากดูแบบราศีก็ถามมานะคะ ออกให้แล้วนะคะทั้งข้อสองแล้วก็ข้อสามสำหรับท่านสมาชิกที่ติดตามกันอยู่แล้ว นะคะโอเคนะคะสำหรับความรักของชาวชวดนะคะ ก็นะ ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ผ่านปัญหาไปให้ได้นะคะ ในบางท่านพยายามเข้าอกเข้าใจกัน มันเป็นระยะนี้นะคะ นะคะ โอเคนะคะท่านไหนไม่ชอบผ่านไปนะคะส่วนคนที่ชอบกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อนะคะจะได้ มีคลิปใหม่ๆออกมาท่านได้เช็คดวงอีกในคราวต่อไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ